If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา @gurusport v1 คอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงจากสยามกีฬา มาช่วย guideline การเล่น add ไลน์ได้เลยที่ @gurusport v1 ผมการันตี
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ไม่มีเชลซีพาเลอร์ทำนายท็อป 4 พรีเมียร์ลีกซีซั่น 2022-2023 ตำนานมิดฟิลด์เดอะกันเนอร์ออกมาทำนายท็อป 4 พรีเมียร์ลีกซีซั่น 2022-2023 เรย์พาเลอร์ตำนานกองกลางของอาร์เซนอลออกมาทำนายทีมที่จะจบอันดับท็อป 4 ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ 2022-2023 โดยเชื่อว่าเชลซีจะหลุดวงโคจรจาก 4 อันดับแรก อดีตกองกลางเดอะกันเนอร์คิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยังคงป้องกันแชมป์ได้เป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน ตามด้วยลิเวอร์พูลจบอันดับ 2 อาร์เซนอลจบอันดับ 3 และท็อตแนมฮอตสเปอร์จบอันดับ 4 ขณะเดียวกันเจ้าตัวคิดว่าในซีซั่นนี้เชลซีจะต้องพลาดการคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เหตุเพราะในตลาดซัมเมอร์นี้พวกเขาเสริมทัพไปเพียงแค่ 2 คน นั่นก็คือราฮิมสเตอร์ลิงและคาลิดูคูลิบาลี ผมคงมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก พาเลอร์กล่าวกับทอล์กสปอร์ต ต่อมาผมคงยกให้ลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน และผมคิดว่าอาร์เซนอลพวกเขาตั้งเป้าที่จะจบในอันดับที่ 3 นั่นคือเป้าหมายของพวกเขาในซีซั่นนี้ ถ้าพวกเขาสามารถทำให้นักเตะทุกคนร่างกายฟิตได้ และเสริมทัพเข้ามาอีกสักคนหนึ่ง ผมคิดว่าพวกเขาจะเป็นทีมที่ดีได้เลย ดังนั้นผมจะยกให้อาร์เซนอลจบอันดับที่ 3 จากนั้นผมมองว่าปีนี้สเปอร์มาดีมากนะอันดับที่ 4 แต่ผมคิดว่าเชลซีจะต้องดิ้นรนในซีซั่นนี้อย่างแน่นอน เว้นแต่พวกเขาจะเสริมทัพเพิ่มเติม ก่อนตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง และคุณอาจจะเปลี่ยนใจ อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าสเปอร์ต้องได้สักแชมป์ อารอนแรมซี่ ผมจะไม่มีวันลืมประสบการณ์ที่แบ่งปันนี้ โชคดีนะเพื่อน ขอบคุณมาก สโมสรยูเวนตุสประกาศยกเลิกสัญญากับอารอนแรมซี่กองกลางทีมชาติเวลส์ด้วยความยินยอมพร้อมใจอย่างเป็นทางการแล้ว โดยมีรายงานว่านักเตะได้ค่าชดเชยมากกว่า 3 ล้านยูโร มิดฟิลด์รายนี้ย้ายมายังม้าลายแบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับอาร์เซนอลในปี 2019 และด้วยสถานะนั้นทำให้ยูเว่เสนอสัญญาใหญ่ให้กับเขาในเวลานั้น ด้วยค่าเหนื่อย 7 ล้านยูโรต่อซีซั่น สัญญาของเขาจะหมดลงในปี 2023 แต่ดาวเตะทีมชาติเวลส์ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของแม็กอเลกีและยูเว่ก็ต้องการที่จะยุติข้อตกลงกับเขาก่อนกำหนด แทนที่จะหาทีมอื่นมาซื้อไป การเจรจาดำเนินมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ว่าจะมีการบรรลุข้อตกลง แต่ในที่สุดพวกเขาก็จัดการกับรายละเอียดได้แล้วในวันอังคาร ผมยังคิดในแง่บวกเสมอ แรมซี่โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย ผมสนุกกับการใช้เวลาในตูริน ผมขอบคุณแฟนๆ และชาวอิตาลีที่มีความเป็นมิตร ให้การสนับสนุนและหลงใหลในฟุตบอล ผมยินดีที่ได้พบพวกคุณในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ขอบคุณมาก ผมจะไม่มีวันลืมประสบการณ์ที่แบ่งปันนี้ โชคดีนะเพื่อนๆ ขอบคุณมาก ปืนเศร้า นิว อดีตแข้งและกุนซือเสียชีวิตแล้ว เทอร์รี่ นิว อดีตแข้งอาร์เซนอลที่เคยเป็นผู้จัดการทีมด้วย เสียชีวิตลงในวัย 80 ปี จากการยืนยันของสโมสร นิวย้ายจากบันกอซิตี้ในบ้านเกิดไอร์แลนด์เหนือ มาร่วมทีมอาร์เซนอลในปี 1959 ขณะอายุ 17 ปี ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมชุดใหญ่ในวัยเพียง 20 ปี ซึ่งกลายเป็นสถิติกัปตันอายุน้อยสุดตลอดกาลด้วย อดีตกองหลังทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ลงเล่นให้ปืนใหญ่รวม 275 นัดจากทุกรายการ ก่อนย้ายไปเฮาซิตี้ในปี 1970 เพื่อรับตำแหน่งผู้เล่นควบผู้จัดการทีม หลังแขวนสตั๊ดนิวเคยคุมทีมชาติไอร์แลนด์เหนือและสเปอร์ ก่อนกลับมาเป็นผู้จัดการทีมอาร์เซนอลระหว่างปี 1976 ถึง 1983 พาทีมได้แชมป์ FA คัพในปี 1979 และเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพในปีถัดมา อาร์เซนอลยกย่องบทบาทของนิวทั้งในฐานะนักเตะและผู้จัดการทีม ว่าเป็นหนึ่งในบุคลากรที่สำคัญที่สุดของสโมสร ในยุคศตวรรษที่ 20 และกล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวและเพื่อนสนิทต่อการสูญเสียครั้งใหญ่หลวงในครั้งนี้ ตำนานโกปืนสวมบทไอ้เลื่อยไฟฟ้าพังโรงรถเพื่อนบ้าน เยเลมันตำนานผู้รักษาประตูอาร์เซนอลและทีมชาติเยอรมันจะต้องคดีความตอนแก่ เมื่อถูกเพื่อนบ้านแจ้งความจับฐานบุกรุก และสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สิน รายงานจากสปอร์ตบิลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบสวน ภาพจากกล้องวงจรปิด กรณีเลมันเอาเลื่อยไฟฟ้า ไปทำลายโรงรถเพื่อนบ้าน ต้นเรื่องจากการที่อดีตจอมหนึบวัย 52 ปีไม่พอใจเพื่อนบ้าน ที่ต่อเติมสิ่งปลูกสร้างล้ำที่ดินมาบดบัง ทัศนียภาพของทะเลสาบสตานเบิร์ก อันงดงามแห่งแคว้นบาวาเรีย ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา @gurusport v1 คอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงจากสยามกีฬา มาช่วย guideline การเล่น add ไลน์ได้เลยที่ @gurusport v1 ผมการันตี มีความพยายามพูดคุยกันหลายครั้ง แต่ก็จบลงด้วยการต่อปากต่อคำ กระทั่งหนล่าสุดเลมันน็อตลูดบุกรุกไปทำลายกล้องวงจรปิดบ้านคู่กรณี พร้อมด้วยเลื่อยไฟฟ้าสร้างความอกสั่นขวัญแขวนแก่ผู้พบเห็น อย่างดีว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุทันเวลา จึงระงับความเสียหายไว้ได้ ลำดับต่อไปคือการสอบสวนโดยเจ้าของคดี หากพบว่าเลมันผิดจริงฐานบุกรุก และทำลายทรัพย์สินก็ต้องถูกปรับ 10,000 ยูโร ยังไม่รวมค่าเสียหายทางแพ่งต่อคู่กรณี ตำนานโกปืนใหญ่ห้าวตั้งแต่ขาแข้ง เป็นตัวเปิดกับกองหน้าคู่ต่อสู้ประจำ แถมชอบมีพฤติกรรมเพี้ยนๆ อย่างโดดไปหลังป้ายโฆษณาเพื่อแอบฉี่มาร์กเซยปาดอาตาลันตาจอยืมตาวาเรส โอลิมปิกมาร์กเซยจอดึงตัวนูโน่ตาวาเรสแบ็กซ้ายอาร์เซนอลไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว และตัดหน้าอาตาลันตาที่เจรจาไม่สำเร็จ ก่อนหน้านี้ปาโบลองโกเรียประธานสโมสรมาร์กเซย บินมาเพื่อพบตัวแทนของวิลเลียมซาลิบา แต่ทว่าการเจรจาแทบจะไม่เป็นผล เพราะปืนใหญ่ต้องการเก็บนักเตะเอาไว้กับทีม และกำลังหาทางต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยบิ๊กบอส OM ยังไม่ได้เดินทางกลับฝรั่งเศส แต่เขาเดินหน้าต่อเพื่อดึงแข้งปืนใหญ่ให้ได้ โดยเปลี่ยนเป้าหมายเป็นนูโน่ตาวาเรสที่โอกาสลงสนามในซีซั่นหน้าอาจจะไม่มาก เพราะมีทั้งเคียแรนเทียนี่และตัวใหม่โอเลซานเดอร์ซิเซนโกขวางหน้าในตำแหน่งเดียวกัน ฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวดังรายงานว่าอาตาลันตาคือตัวเต็งในการได้ตัวแบ็กซ้ายโปรตุเกสแต่ทว่าการเจรจาล้มเหลวเนื่องจากทีมจากอิตาลีต้องการยืมตัวพ่วงซื้อขาดแต่อาร์เซนอลไม่ยอม กับการทางฝั่งมาร์กเซยโอเคกับการยืมตัว โดยไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาด ซึ่งเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องการเพราะยังมองว่าตาวาเรสสามารถพัฒนาได้ และเป็นอนาคตของทีมในระยะยาวเช่นเดียวกับซาลิบา Here we go ปืนใหญ่โอเคปล่อยนูโน่ตาวาเรสให้มาร์กเซยช่วยปั้นอีกคน ปืนใหญ่อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกันในการปล่อยยืมนูโน่ตาวาเรสแบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวโปรตุเกสไปให้กับโอลิมปิกมาร์กเซยทีมดังจากลีกเอิงยืมตัวไปใช้งานจนถึงปี 2023 และไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดสำหรับตาวาเรส โอกาสในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมของเขายิ่งลดลงไปอีก หลังจากอาร์เซนอลไปคว้าตัวโอเลซานเดอร์ซิเซนโกแบ็กซ้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟาบริซิโอโรมาโนออกมา Here we go กับดีลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยระบุว่าทางมาร์กเซยจะมีการตรวจเรื่องเอกสารในขั้นตอนสุดท้ายในช่วงบ่ายวันนี้ ก่อนที่จะลงนามอย่างเป็นทางการ ส่วนทางด้านตาวาเรสจะเดินทางไปที่ฝรั่งเศสในวันศุกร์นี้ทันที เพื่อตรวจร่างกายและเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แม้ว่าตาวาเรสจะมีปัญหาในเรื่องฟอร์มการเล่นในซีซั่นแรกที่อังกฤษกับอาร์เซนอล แต่ทีมดังจากลอนดอนเหนือก็ยังเชื่อมั่นว่าดาวเตะวัย 22 ปี ยังมีศักยภาพในการพัฒนาตัวเอง และพวกเขาก็แสดงท่าทีชัดเจน ว่าไม่ต้องการใส่เงื่อนไขในการซื้อขาดเอาไว้ในการยืมตัวครั้งนี้ ดังนั้นตาวาเรสก็ยังมีอนาคตกับอาร์เซนอล หากเขาทำผลงานได้ดีในเวทีลีกเอิง เช่นกับที่วิลเลียมซาลิบาแสดงให้เห็นเมื่อปีก่อนกับมาร์กเซย ของดีปืนสนไหม สาลิกาหาทางปล่อยแซงเม็กซิแมงซัมเมอร์นี้ ดีนโจนนักข่าวคนดังเผยว่าทางนิวคาสเซิลพร้อมที่จะปล่อยตัวอัลลองแซงเม็กซิแมงแข้งตัวรุกออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ แข้งชาวฝรั่งเศสทำไป 5 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 35 นัดในพรีเมียร์ลีก ถือเป็นตัวหลักที่ช่วยทีมเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา แต่จากการที่ทีมได้กลุ่มทุนมาเทคโอเวอร์ทำให้สโมสรมีเงินก้อนโต ในการดึงแข้งหน้าใหม่ที่มีศักยภาพเข้ามา จากการเปิดเผยของโจนอ้างว่าทางนิวคาสเซิลมองว่าแซงแม็กซิแมงไม่ใช่นักเตะที่ทีมขาดไม่ได้อีกแล้ว และพร้อมที่จะปล่อยออกจากทีม โดยมีเชลซีรวมถึงสเปอร์ที่มีข่าวเชื่อมโยงกัน กับแซงแม็กซิแมงนิวคาสเซิลจะหาทางปล่อยเขาออกไป ผมหมายถึงว่าพวกเขากำลังมองหาทีมที่จะมาซื้อแซงแม็กซิแมง และถ้าเป็นเชลซีพวกเขาก็กระตือรือร้นที่จะเก็บทุกบาททุกสตางค์โจนกล่าวผ่านกิฟมีสปอร์ต ผมรู้ว่าท็อตแนมฮอสเปอร์และอาร์เซนอลมีข่าวเชื่อมโยงกับแซงแม็กซิแมงด้วยเช่นกัน นิวคาสเซิลไม่มองเขาเป็นส่วนหนึ่งในแผนงานในอนาคตของสโมสร แข้งวัย 25 ปีมาอยู่กับนิวคาสเซิลเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัว 16.2 ล้านปอนด์ ลงเล่นไปแล้ว 93 เกม ทำ 12 ประตูกับ 16 แอสซิสต์ดีลที่หลายคนลุ้นกันอาจจะเกิดขึ้นจริง สื่อเผยอาร์เซนอลเริ่มคิดแผนเลโน่แลกติเลมัน สื่อเดอะมิเรอร์รายงานล่าสุดว่าอาร์เซนอลนั้น มีการพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะใช้แบรเลโน่ผู้รักษาประตูเยอรมันวัย 30 ปี ที่เลสเตอร์ซิตี้เล็งไว้ไปแทนเคสเปอร์ชไมเคิลที่เตรียมย้ายร่วมทีมนีสในลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นข้อเสนอ เพื่อจะแลกเปลี่ยนยูริเตเลมองกองกลางเบลเยียมวัย 25 ปีเป้าหมายของพวกเขา โดยปัจจุบันแบรเลโน่และยูริเตเลมองต่างมีเหลือแค่สัญญา 1 ปีกับต้นสังกัดของตนเองเช่นกัน และไม่มีแผนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่เหมือนกัน ซึ่งทางด้านแบรเลโน่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าฟูลแลมบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเขาไปร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยค่าตัว8 ล้านปอนด์แต่ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าการเจรจาหยุดชะงักไป ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา @gurusportv1 ขอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงจากสยามกีฬา มาช่วย guideline การเล่น add ไลน์ได้เลยที่ @gurusportv1 ผมการันตี